This is DJ Birthmon Remix. DJ Birthmon Remix.
อันนี้เป็นแนวเสียงของสไตล์ตู้พวก กระแทกข้างนะครับ พวกเต๋านะครับ นะฮะพวกเต่าพวก ตู้ SA พวกตู้ Vertex นะฮะ แล้วก็สามารถเป็นใช้กับตู้ผีได้นะครับ ก็เลยลูกค้านะครับขอเป็นรุ่นพิเศษนะฮะ แนวนะครับ ตู้ผีนะครับ แล้วก็ตู้เต๋านะฮะ อันนี้เป็นตู้เต๋านะฮะ อันนี้จะเป็นแนวพวกนะฮะหนังกลางแปลงนะครับ จะเน้นเพลงซาวนะครับเป็นหลัก แล้วก็ลูกทุ่งนะครับ แนวเครื่องไฟนะฮะก็คือเปิดหนังนะครับ ก็เป็นลูกทุ่งได้นะครับ แล้วก็หนังได้นะครับ
DJ Birthmon Remix.
ลองเสียงเดิมนะครับ ที่ยังไม่ผ่าน buffer นะฮะ ยังไม่ผ่านตัวเพิ่มความแรงตัวนี้นะ อันนี้คือเดิมๆเลยนะฮะ เดิมๆเนี่ย อันนี้ลองเพิ่มนะฮะ เสียงมานี่3 เท่าตัวเลยนะ อันนี้เป็นแนวเต่าประดิษฐ์นะฮะ อันนี้จะเป็นแนวผีนะฮะตู้ผี
Remix.
นะ โดยใช้2บูธนะครับ เป็นบูธ2ตัวนะฮะ อันนี้คือลูกค้าขอมาก็คือเป็นบูธ2ตัวนะครับ ปรับได้2แนวก็คือตู้ผีนะครับ กับตู้กระแทกนะครับ ตู้เต่ากระแทกนะครับ อันนี้คือเสียงที่ยังไม่ผ่านนะครับ นะฮะเห็นไหมนี่คือเสียงที่ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่านชุด เพิ่มความแรงตัวนี้ นะฮะอันนี้เห็นไหมสองข้างเนี่ย นะฮะ เห็นไหมครับเพิ่มมานะครับเท่าตัวเลยนะ นะฮะ นะฮะ ไปนี่เป็นแทงๆเลยก็ได้นะ นะฮะ
This is DJ Birthmorn Remix. DJ Birthmorn.
ลองมาฟังแนวแดนดูนะฮะ นะครับ ก็คือถึงได้บอกว่านะครับ cross เบสตัวโมนะครับตัวนี้นะครับก็คือโมสวิตนะครับใส่วงจรสวิตช์ boost แบบนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นตัวเพิ่ม buffer เป็นตัวรุ่นพิเศษตัวนี้นะครับก็คืออยากได้แนวเสียงแบบไหนนะครับตู้เป็นตู้แบบไหนใช้ดอกแบบไหนนะครับต้องการเสียงแบบไหนนะครับเล็กแข็งกระชับนะครับแทงนะครับหรือต้องการลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ลองมาฟังดู นะฮะ นะฮะ นะ ฟังเสียงเดิมๆนะครับ นะฮะเบาไปเลยฮะ นี่วอลลุ่มนี่ไม่ได้แตะเลยนะฮะ นะฮะ อันนี้แข็งนะแนวพุ่งๆแข็งๆนะครับ เป็นลูกๆเลยนะฮะ ปกติผมก็จะทำแค่บูธชุดเดียวนะครับแต่บังเอิญว่า คลิปที่แล้วนะครับได้ทำ นะฮะเป็นตัวอย่างนะครับลูกค้าอยากได้แบบแนว sound เป็นหลักเลยนะก็เลย ลูกค้าแบบขอ boost อีกนะฮะอีกตัวหนึ่งนะฮะก็เลย ต้องทำให้ตามใจนะฮะ นะอันนี้แบบแข่งโป๊กเลยนะแนว แนว กลางแปลงนะฮะ นี่คือเดิมๆนะ ฮะ นี่เดิมๆนะ คนละเรื่องคนละราวเลยนะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับขาโหดขามันนะครับ แนวเสียงนี่ นะสั้นกระชับนะครับ แนวแทงนะ นะครับ ลองฟังเสียงเดิมๆไปสักรอบนึงนะ เสียงเดิมๆนะฮะ ลองนะครับ อันนี้คือ นะ ครับใครสนใจก็นะครับ อยากจะนะครับได้คอร์สนะครับเป็นตัวโมแรงๆแบบนี้นะครับ ก็นะฮะ ติดต่อนะเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ Line นะครับ ก็มี Line Hatsakorn 35นะครับแล้วก็มี ID Line สำรองนะครับ ก็คือ 0655639625 เป็น Line สำรองครับถ้า ID Line บนเข้าไม่ได้นะครับ สมมุตินะ แล้วก็จะมีเบอร์โทรส่วนตัวครับผมนะเป็นเบอร์ 0655491425 นะครับช่างหัดแล้วก็จะมีลิงก์ Facebook นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับออเดอร์ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ นะฮะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าก็ต้องการโมเสียงแหลมนะครับ แล้วก็จะมีเข้ามาอีกหลายออเดอร์เลยนะครับ ที่เมื่อวานลงไปเนี่ยลูกค้าบอกว่าโอ๊ยมันโอเคมากนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ทำทยอยส่งเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว โอ้ย นะครับ เดี๋ยวคอร์สแหลมเสร็จนะครับนะฮะเดี๋ยวคอร์สแหลมเสร็จก็จะมารีวิวให้อีกฟังอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามันจิ๊ดจ๊าดขนาดไหนสำหรับแนวนะครับ หนังกลางแปลงแล้วก็สามารถลงเครื่องเสียงบ้านได้ด้วยนะครับ อันนี้คือเสียงสดจากโทรศัพท์โดยตรงเลยนะฮะ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงนะครับ ไม่ได้ผ่านปีนะฮะ มานี้เป็นลูกเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าเสียงในโทรศัพท์มันจะ ยังไงนะ เพราะ บางทีผมเคยอัดแล้วเสียงมันแตกนะฮะ ให้ฟังเป็นคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ให้ดูถึงความแตกต่างนะฮะ โอเคนะครับผมช่างหัดก็รีวิวแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ ชอบนะครับแนวเสียงหรือต้องการให้ผมทำคอร์สให้นะครับ เป็นแนวเสียงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แค่ลูกค้าบอกโจทย์มานะครับ ว่าอยากได้เสียงแบบไหน นะครับ แนว ชอบเสียงแข็งๆนะครับ ชอบเสียงแบบ งานเครื่องไฟนะครับ หรือว่า ลูกค้าบางคนก็อยากจะแบบแนวรถยนต์นะครับ หัวหนักๆคลางๆนะครับ ก็ นะครับ แจ้งความประสงค์มานะครับ โอเคสายเข้านะฮะ โอเค คลิปนี้ผมช่างหัสก็แค่รีวิวแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ